สวัสดีครับ PrePlay นะครับผมวันนี้ PrePlay จะมารีวิวข้อดีหลังจากที่พี่ใช้งานกับเจ้าตัว Infinix Hot 50 Pro Plus กับมือถือที่มีความบางที่สุดในโลก กับราคาที่พี่ทำการซื้อมา 5,390 บาทผมตัวนี้ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่สั่งซื้อมาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการซื้อตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมบอกเลยว่าบางครั้งราคาอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงแนะนำว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดและโปรโมชั่นล่าสุดตามที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์ที่ผมวันนี้พี่จะมาพูดถึงว่าเฮ้ยข้อดีหลังจากที่พี่ใช้งานจริงกับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง คือบางจริง พร้อมด้วยหน้าจอ 6.78 นิ้ว หน้าจอ AMOLED สีสันคือสวยสดงดงาม หน้าจอความชัดคือ Full HD Plus กับ refresh หน้าจอในการทัชคือ 120 Hz ให้มาจัดเต็มจริงครับตัวนี้เนาะบอกเลยว่าดีไซน์ผมในการเก็บ detail ของตัวเครื่อง เป็นดีไซน์ที่มีความสวยงามจริงครับผมตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดจริง พี่ชอบดีไซน์มากครับนี่ ลำโพงก็เป็นลำโพงคู่ผมแบบตัว JBL ด้วย ถือว่าให้มาจัดเต็มมากครับ มีปุ่มนะครับผมอันนี้คือปุ่ม power ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียง ถือว่าปุ่มนี้สัมผัส feeling เวลาจับเครื่องครับ รู้สึกว่ามันเบาและมันน้ำหนักที่จับแล้วมันพอดีมือมากครับผมตัวนี้ พี่ชอบตรงโมดูลกล้องมาก กล้องหลังให้เป็น auto focus กล้องหลัง 50 ล้านผมตัวนี้แล้วก็มีเลนส์เซนเซอร์ในการวัดระยะผมตัวนี้ให้เรามาด้วยในการทำ portrait ถือว่าครบจบครับ กล้องหน้าแบบเจาะรูให้เรามาถึง 13 ล้านนะผมตัวนี้ พร้อมด้วย CPU ที่มีความเร็วความแรงจริงกับ CPU Helio G100 นะผม Octa Core สถาปัตย์ในการออกแบบคือ 6 นาโนเมตร ซึ่งในการจัดการความร้อนตัวนี้บอกเลยว่าจัดการความร้อนดีมาก เล่นเกมก็ถือว่าสุดจริง แล้วก็สามารถผมทัชได้เมื่อหน้าจอเราเปียกน้ำตัวนี้ก็สามารถ touch screen ได้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มจริงตัวนี้ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเป็นอยู่ที่กันฝุ่นกันน้ำได้ที่ IP54 ก็ถือว่าเพียงพอในการใช้ผม ซึ่งพี่ชอบมากสแกนนิ้วมือบริเวณหน้าจอนะผมตัวนี้ มันสามารถใช้ฟังก์ชันสแกนนิ้วมือบริเวณแบบหน้าจอได้อย่างง่ายดายจริงครับ ซึ่งอันนี้เป็นฟังก์ชันที่พี่ใช้งานมาคือ happy มาก พี่ผมจะขอทำการสแกนให้ดูเลยว่า เป็นข้อดีที่พี่ใช้งานมาคือพี่เจอจริงครับตัวนี้นี่ ครับอันนี้พี่ผมขอทำการแล้วผมปลดล็อกให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างผมในการปลดล็อกด้วยการสแกนนิ้วมือนะครับ หรือว่าสแกนใบหน้าก็ได้เพิ่มผมเนี่ยกดครับแบบนี้เลยผม เรากดผมย้ำๆไปเรื่อยผมตัวนี้นะครับ ซึ่ง feeling ของหน้าจออ่ะเป็นหน้าจอ AMOLED ครับ สีสันสีดำมันเลยดำสนิทตัวนี้นะครับ ผมเรียบร้อย เห็นไหมว่าง่ายไหมครับผม เช่นพีผมปลดล็อกปุ๊บแบบนี้ แล้วกดครับปุ๊บสแกนเร็วมาก คือมันสแกนเร็วจริงครับผมตัวนี้บอกเลยว่าปุ๊บนี่ครับ เร็วมาก ซึ่งเป็นข้อดีพีเจอคือ CPU มันเร็วแล้วก็การสแกนนิ้วมือมันเลยเร็วไปด้วยผมตัวนี้นะ พร้อมด้วยนี่ครับ Android เวอร์ชันนะผมตัวนี้ให้มาคือ 14ผมนะครับแรม8กิกบวกเพิ่ม8กิกได้ผมตัวนี้ถือว่าให้มารวมทั้งหมด 16กิกกับความจุ 256กิก Support Wi-Fi 4 Wi-Fi 5 มีตัว NFC ด้วยผมตัวนี้แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5 ผมตัวนี้สามารถเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายจริงครับนี่แบตให้มา 5,000 แอมป์ถือว่าแบต 1 วันเพียงพอมากๆผมตัวนี้พร้อมด้วยกับตัว Fast Charge หรือว่าชาร์จเร็วให้เรามาถึง 33 วัตต์ครับ บอกเลยว่าจัดเต็มมากตัวนี้ หน้าจอสู้แสงดีมากครับ หน้าจอสู้แสงคือ 1,300 นินนะผมตัวนี้สามารถโค้ดแอปพลิเคชัน และก็สามารถใช้ฟังก์ชันพิเศษได้อย่างเยอะแยะมากมาย หน้าต่างลอยก็มีฟังก์ชันตัวโหมดเกมผมให้เราด้วย ถือว่าจัดเต็มมาก มีการโค้ดแอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถโค้ดแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นข้อดีพีใช้งานมาบอกเลยว่า work จริงครับ มันมีความ smooth จริงนะ feeling ดีมาก พี่ชอบความ smooth ของตัวนี้มากครับ นี่ โคตร smooth อ่ะ มันมี feeling ที่ touch กดบอกเลยว่า work จริงครับตัวนี้ มาพูดถึงว่าเฮ้ยลำโพงตัวนี้ 2 ตัวมันเป็นอย่างไรบ้างสำหรับลำโพงผมตัวนี้เป็นลำโพง JBL เนาะมาดูว่าลำโพงเสียงจะขับออกมาประมาณไหนนะครับ
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
สำหรับพีนะลำโพงถือว่าเสียงดังฟังชัด เสียงเบสโคตรดี เพราะว่าปรับแต่งโดย JBL ผมตัวนี้ ซึ่งมันใช้งานได้อย่างง่ายดายและสีสันของตัวหน้าจอก็แสดงผลใน YouTube ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับดูผมเนี่ยเปิดสูงสุดตัวนี้คือเปิดได้ 2K 60 เฟรม แล้วหน้าจอผมตัวนี้เป็นหน้าจอ AMOLED ครับทำให้พีรู้สึกว่าในการแสดงผลของหน้าจอสีสันถือว่ามีความสวยงามแล้วก็ลงตัวจริงครับ กับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.78 นิ้วตัวนี้นะครับ นี่เฉลี่ยก็คือเกือบจุด 6.8 นิ้วแหละผมเฉลี่ยนะครับผมตัวนี้ ขอบจอมันมีความบางดีมากแบบนี้ แล้วก็สามารถใช้ตัวฟังก์ชัน Multi Window ของหน้าจอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ซึ่งเป็นข้อดีที่พีเจอหลังจากพีทำการใช้งานตัวนี้มาครับ บอกเลยว่า feeling การ touch คือสุดจริงครับ แล้วก็สามารถใช้งานในการแบ่งหน้าจอตัวนี้ก็มี support ในการใช้หน้าจอแยกก็มีให้เราเพียบพร้อมนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ ถือว่ามีความ smooth มาก หน้าจอผมตัวนี้สามารถปรับตัวอัตรา refresh นะผมในการปรับได้ที่การเส้นผมและความสว่างผม ปรับเป็นธีมมืดธีมสว่างก็ได้ผมตัวนี้นะครับผมปรับเป็นนี่ครับอัตรา refresh ปรับเป็น 60 แล้วก็ 110 Hz เราสามารถปรับแต่งเป็นอัตโนมัติก็ได้เช่นกันนะ ถือว่าให้มาจัดการถือว่าโอเคมากครับ มาดูว่าถ้าเล่นเกมตัวนี้เป็นไงบ้าง ถ้าพีผมจะขอแชร์ประสบการณ์เนาะ หลังจากพีการเล่นเกมมาตัวนี้บอกเลยว่า ROV ผมในการปรับ 60 เฟรมสูงสุด บอกเลยว่า frame rate โคตรนิ่ง PUBG ปรับกลางต่ำและปรับสูงสุดก็ถือว่านิ่งมาก Free Fire ทุกอย่างปรับสูงสุดสบายหายห่วงผมตัวนี้ เกม Genshin Impact ปรับต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอ แล้วก็กลางๆก็ถือว่าได้ผมตัวนี้ ซึ่งพีทำการใช้งานมาบอกว่าเล่นเกมสบายหายห่วง จัดการความร้อนคือดีมาก มีตัวบายพาสผมในการเสียบตัวสายชาร์จ เพื่อป้องกันในการใช้งานเพื่อแบตเตอรี่นะครับผมตัวนี้ทำการจัดการความร้อน work มากครับ มาดูว่าเฮ้ยรูปภาพเรื่องกล้องเป็นอย่างไรบ้างผมตัวนี้เนาะหลังจากพีทำการใช้งานมากล้องครับบอกเลยว่านี่ครับ คือ 13 ล้านนะตัวนี้บอกเลยว่ามันเก็บดูครับว่ามันเก็บสีสันของภาพออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงครับตัวนี้คือเก็บ detail อะเอาตรงนะเก็บ detail ดีมากครับ นี่ครับ ตรงๆเลยว่าเป็นมือถือที่เก็บ detail ในการทำการบ้านมาดีมากกับเจ้าตัวนี่ครับผม Infinix นะผม Hot 50 Pro สีสันบอกเลยว่าสวยสดงดงาม ซึ่งสามารถย้อนกลับไปชมคลิปเต็มในการรีวิวเรื่องกล้องได้ผมสำหรับตัวนี้ แต่บอกเลยว่าข้อดีที่พีมาแชร์ประสบการณ์วันนี้คือเหตุการณ์ที่พีเจอจริงเพราะว่ารู้สึกว่า UI ของตัวกล้องของ Infinix เนี่ย UI มันใช้งานได้ง่าย และมันก็ friendly กับผู้ใช้งานได้ง่ายมากครับผมตัวนี้นี่ครับ กดชัตเตอร์อันนี้คือถ่าย 50 ล้าน ซึ่งในการถ่ายเสียผมมันจะเก็บเนื้องานของรูปภาพออกมาในการซูม ซึ่งมันไม่ได้เสียความละเอียดของภาพครับทำให้เรา crop ภาพก็ง่ายผมตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงเรื่องในการใช้งาน ซึ่งพีเอาง่ายเลยนะเป็นตัวที่คุ้มมากงบ rate 5,000 เนี่ยคือมุมมองพีนะคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์กับมือถือที่ราคาสุดคุ้มหรือว่าแท็บเล็ตราคาสุดคุ้มใต้คลิปนี้ผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ